Samsung เปิดตัวจอมอนิเตอร์ใหม่ สาม ซีรีส์ โดยเป็นกลุ่ม segment พรีเมียมเพราะเขาค้นพบครับว่าคนไทยและคนทั่วโลกหันมาใส่ใจเรื่องจอมอนิเตอร์มากขึ้น มันเป็นยังไง Brickinfo เล่าให้ฟังครับ โดยจอที่ Samsung เปิดตัวครับ มีด้วยกัน สาม ซีรีส์ ซีรีส์แรกก็คือ Odyssey ครับจำง่ายๆว่าเป็นจอสำหรับเล่นเกม ซึ่งคนที่ไม่ได้ใช้เล่นเกมก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะ ตัวใหม่นี้ครับมีระบบระบายความร้อนเอาไว้กันจอ burn และที่สำคัญครับเขามีระบบ เอ ไอ ชื่อว่า Samsung OLED Safeguard Plus ถ้าเข้าใจง่ายๆ ก็คือว่าถ้าหากอะไรก็ตามที่มันอยู่ที่เดิม เช่น เราเล่นเกม แล้วมีหน้าตา ยู ไอ ของเกมอันนี้ขึ้นอยู่เป็นประจำ ระบบ เอ ไอ ก็จะช่วยจับสิ่งเหล่านี้ แล้วทำให้จอไม่ burn นั่นเอง ซีรีส์ที่ สอง ครับ เป็นตระกูล Smart Monitor อันนี้เข้าใจง่ายกว่าเดิมครับ ก็คือว่าจอ Samsung ตัวนี้ มันมีระบบปฏิบัติการเหมือนกับ Smart ที วี แต่อันนี้เป็น Smart Monitor สามารถเปิด Office สามร้อยหกสิบห้า ได้ประชุมวิดีโอคอลได้เลย โดยที่เราไม่ต้องมีคอม โดยรุ่น Smart Monitor นี้ตัวท็อปเขามีกล้องมาให้ในตัวด้วย ส่วนซีรีส์สุดท้ายครับ ชื่อว่า ViewFinity อันนี้เหมาะกับสายทำงานที่ต้องใช้จอโดยเฉพาะ สีตรง มีพอร์ตต่างๆ หลังจอทำให้เราเนี่ยไม่ต้องมุดลงไปเสียบสายต่างๆ ใต้โต๊ะอีกแล้ว และที่สำคัญใช้พลาสติกรีไซเคิลด้วย ใครสนใจซีรีส์ไหนมาคอมเมนต์ให้ฟังหน่อยครับ